สวัสดีครับ วันนี้ผมก็เอาพระ หลวงพ่อคูณอีกรุ่นหนึ่ง นะเอามาแนะนำให้รู้จัก เอามาแนะนำเพื่อนนะครับ ที่ชื่นชอบ และศรัทธาหลวงพ่อมาให้ดูอีกรุ่นหนึ่ง คือจริงๆนี่ผมก็มีหลายรุ่นอยู่แต่ค่อยๆทยอยเอามาให้ดูแล้วกันเอาเหรียญตัวนี้ก่อน อันนี้มันเป็นเหรียญลงยานะเขาบอกว่าเป็นเหรียญใน เนื่องใน เขาเรียกว่าวันปีใหม่เป็นเหรียญพรปีใหม่ นะครับพรปีใหม่ นะ ก็ถือว่า เป็นเหรียญดีนะเป็นเหรียญดีแล้วก็ รูปลักษณ์สวยงามเห็นไหมการออกแบบคือบางทีเนี่ย เพื่อนๆเวลาเก็บก็ พุทธศิลป์หนึ่งนะ พระในการออกแบบเนี่ยสวยงามมันก็เก็บแล้วสวย เวลาใช้เนี่ยเวลาเอาไปใส่ในคอหรือห้อยคอเนี่ยมันก็จะดูแล้วแบบ นะ ดูแล้วแบบเอ้ย มันเหมือนมันมีมูลค่า นะ มันสวยไง คนเห็นเฮ้ยเหรียญอะไรเหรียญหลวงพ่อคูณพอรู้จักหลวงพ่อคูณปุ๊บทุกคนต้องรู้ นะใครไม่รู้จักหลวงพ่อคูณปริสุทโธบ้านวัดบ้านไร่เลยนะ ก็ถือว่าไม่ได้อยู่ใน ศาสนาพุทธแล้ว นะครับ ฉะนั้นเพื่อนๆเจอแบบนี้นะเจอเหรียญอย่างเงี้ยรูปหน้าตาอย่างเงี้ยแล้วก็พิมพ์สวยๆอย่างเงี้ย เก็บครับ ของสวยๆเนี่ยเก็บเลยแล้วก็เป็นหลวงพ่อคูณเนี่ยนะท่านยุคท่านปลุกเสกอยู่แล้วปี30กว่าเนี่ย ท่านอธิษฐานจิตอยู่แล้ว เจอแล้วเก็บเลยเพื่อนๆนะครับไม่เสียหรอกนะ เจอแล้วเก็บผมถึงบอกว่า เพื่อนจำ นะคลิปที่ผม บอกก่อนๆนะให้ท่องนะการเก็บพระเก็บกี่แบบเก็บยังไง นะข้อหนึ่งยังไงเป็นรุ่นแรกรุ่นหนึ่งรุ่นอะไรอย่างเงี้ยท่านหลวงพ่อปลุกเสกแน่สองรุ่นอะไร พระที่สร้างด้วยเนื้อที่มันเป็นเนื้อพิเศษเนี่ยเนื้อที่มีราคาแพงทองคำเงินนาคอะไรอย่างเงี้ยถ้าเรามีกำลังซื้อได้เราเช่านะเนื้อนวะเนื้ออะไรเมฆสิทธิ์เมฆ สามเป็นพระที่เขามีอะไร มีพุทธคุณสำคัญเลยพุทธคุณเนี่ย นะ สำคัญเลยมีปาฏิหาริย์มีประสบการณ์มีพุทธคุณเนี่ยเก็บ สี่เป็นพระอะไรที่มีกระแสแรงเล่นได้ใช้เงินเป็นพระเก่าเป็นพระกรุเป็นพระอะไรพวกนี้ นะครับ ไอ้อย่างเงี้ยคือหลักการมันไม่ยากหรอกเพื่อนๆก็ไปดู ถ้าเราดูพระเก่าพระกรุพระเหรียญโบราณโบราณเป็นยิ่งดีเลย นะครับเผื่อเจอของแท้ที่ผมบอกแหละนะ การที่เราจะไปเจอพระยุคเก่าๆพระมีราคาแพงๆและเจอในทั่วๆไปเนี่ยโอกาสมันน้อยนะ โอกาสมันนะที่ท่านจะได้พระปลอมเนี่ย 99% นะพระที่มีราคาแพงและเป็นพระเก่าพระกรุพระอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเมื่อไหร่ท่านเล่นพระที่มีพุทธคุณและเป็นรุ่นแรกที่มันนะราคาไม่แพงมาก และมีพุทธคุณสูงๆเนี่ย นะครับ ท่านอาจจะได้พระดีๆเนี่ย 99% เห็นไหมกลับข้างกันนะกลับข้างกันนะลองคิดวิธีดูนะลองหาวิธีคิดดู นะครับ หาพระมีประสบการณ์หาง่ายและได้ของแท้ดีกว่าไปหาพระราคาแพงๆนะโอกาสที่ท่านจะได้ นะครับ ของเก๊ 99% นะ โอเคก่อนจะดู เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นนี้ก็ นะครับเรามาคุยกันต่อ ที่ผมบอกว่าเฮ้ยประเทศเราเนี่ยมันกำลังมันลำบากอ่ะไม่ใช่กำลังอ่ะมันไม่ใช่เป็นเพราะยุคสมัยเนี้ย ไม่ใช่รัฐบาลนี้หรอก มันเป็นการสะสมมาเรื่อยๆเรื่อยๆยุคไหนก็กู้เงินยุคไหนก็กู้เงินมาเพื่ออะไร หนึ่งอะโอเคอะนะครับเพื่อใช้จ่ายใน รัฐบาลแต่ละรัฐบาล เพราะอะไรบางทีเราไปเจอ นะภาวะฝนแล้งภาวะน้ำท่วมอุทกภัยอะไรอย่างเงี้ย หรือ เราไปเจอโรคระบาดเห็นไหม หรือเราไปเจอภาวะเศรษฐกิจอย่างเงี้ยยุคนี้ก็คือเรื่องของเกี่ยวกับภาษีถ้าไปเจอภาษีทำตอนนี้เขายื่นให้อีก90วัน ถ้าไปเจอเอาหนักๆจริงๆโหธุรกิจบางราย หลายๆธุรกิจต้องตายแน่ๆ ไปไม่รอดหรอกครับ ไปไม่รอดหรอก นะ ไหนเราจะต้องมาในเรื่องของ สาธารณูปโภคในเรื่องของสวัสดิการของประชาชนอะไรอย่างนี้คุณเข้าใจไหม ประเทศประเทศหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่บริหารแล้วมันง่ายนะ แต่ถ้าเมื่อไหร่เรามีเงินเนี่ยโอเคประเทศเรามีเงินน่ะนะเราทำอะไรก็ได้ นะเราอยากซื้ออาวุธเราอยากจะทำอะไรที่มันเป็นเรื่อง นะการสร้าง ปัจจัยพื้นฐานต่างๆถนนหนทางนะ ทำได้หมดแหละครับถ้าเรามีเงินไง ถ้าเรามีเงินไง แต่วันนี้มันเป็นเรื่องของการสะสมนะมันไม่ใช่เรื่องรัฐบาลนี้รัฐบาลเดียวที่บอกว่ารัฐบาลนี้ทำมันนะคุณเอาอย่างนี้ว่า มันมีคนก่อนหนี้มากันมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยมันสะสมนะพอสะสมเหมือนคุณไปกู้เงินเนี่ยคุณต้องจ่ายรายจ่ายดอกเบี้ย แต่ถ้าเมื่อไหร่รายได้ของคุณนะมันลดลงอ่ะการเก็บภาษีคุณไม่ได้เป็นไปตามเป้าสองการค้าการขายคุณการส่งออกที่เป็นรายได้หรือเรื่องอะไรต่างๆนะ แน่นอนอ่ะ มันไม่มีเงิน นะมันไม่มีเงิน ยิ่งมาเจอไอ้ภาวะไอ้เรื่องของ ภัยธรรมชาติอีกหนึ่งแหละโหรัฐบาลก็ต้องใช้เงินมาเยียวยาก็ใช้เงินมา ดูแลประชาชนของตัวเอง นะครับโอ้โหมันเป็นเรื่องที่แบบว่านะใครเป็นรัฐบาลใครเป็น นายกหรือใครเป็นผู้บริหารประเทศแต่ละยุคแต่ละยุคเนี่ย นะ มันเจอปัญหากันแบบนี้ นะครับแต่คนที่ไม่เข้าใจเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจว่ามันรู้เรื่องมันรู้อะไรป่ะซ้ำเติมซ้ำเติมซ้ำเติมกันทุกครั้งอ่ะ ซ้ำเติมกันเพื่ออะไรกันนะครับก็เมื่อคุณถ้าคุณคนเก่งคุณต้องรู้ ว่าภาวะต่างๆเนี่ยมันไม่ได้มีใครอยากเป็นหรอกมันไม่มีใครอยากให้มันเกิดหรอกครับ มันไม่ใช่ไม่มีฝีมือหรอกการทำงานไม่ใช่นายกเป็นคนทำคนเดียวยุคไหนเขาก็มีทีมงาน เขาก็มีนักธุรกิจนักเศรษฐศาสตร์นักโอ้โหแต่ละนักอ่ะแต่หลายนักอ่ะ นะเป็นที่ปรึกษาแต่ละยุคแต่ละสมัย นะครับ แต่สิ่งที่มันไม่คาดคิดเกิดขึ้นเนี่ยมันควบคุมไม่ได้อย่างภาษีทำอย่างเงี้ยขึ้นภาษีอย่างงี้โอ้โห นะคุมมันได้ไหมอ่ะ นี่แหละคือปัจจัยที่มัน control ไม่ได้แต่ปัจจัยภายในประเทศบางทีเราคุมได้เราดูแลได้อยู่ไอ้เรื่องอย่างโน้นอย่างนี้นะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยครับมันก็ต้องเฮ้ยเปิดใจกันนะการบริหารจัดการเนี่ยเราก็ต้องให้กำลังใจกันให้กับเฮ้ย ถ้าคุณมีความรู้ดีคุณก็แนะนำเขาไปไอ้อย่างนี้เป็นคนเป็นอย่างนี้อย่างนี้คนเป็นอย่างนี้ลองเอาไปคิดดู ก็เหมือนกันที่ผมบอกว่าเวลาเราคุยเรื่องวัดเนี่ย เราคุยเรื่องรายได้ของวัดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันนะ หลวงพ่อไม่ได้ลงทุนอะไรเลยอ่ะหลวงพ่อไม่ได้เป็นคนเอาเงินมาลงทุนเอาเงินมาสร้างเอาเงินมาทำหรือเพื่อหาอะไรรายได้แต่ นะครับแต่หลวงพ่อได้เงินจากการบริจาครายได้จากการอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ซึ่งมันเป็นรายได้ที่มันมากมายก็เฮ้ย นะ เงินทำบุญเนี่ยเป็นเงินที่ไม่ได้ลงทุนน่ะเงินกฐินเงินผ้าป่าอะไรอย่างเงี้ย ท่านเอาเงินเข้ากองคลัง จังหวัดก็ต้องมานั่ง control ว่าวัดนี้วัดนี้นะเขามีค่าน้ำค่าไฟบริหารจัดการให้เขาสิ มันต้องเอาหน่วยงานกลางเข้าไปบริหารจัดการ เดือนหนึ่งคุณจะเปิด หีบคุณก็ถือกุญแจมาเปิดมีเจ้าหนี้ธนาคารมีคณะกรรมการวัดมีโน่นมีนี่มาดูกัน นะครับอยากให้ บุคคลที่มันไม่ใช่ หน่วยงานรัฐเนี่ยนะ มาดูแลเพื่ออะไรอ่ะมันก็โกงไงเห็นไหมมันเป็นช่องโหว่ของการหาเงินมันช่องโหว่เห็นเงินมันคนนะมันต้องมีความโลภ ยิ่งหลวงพ่อเห็นไหมบอกว่าบวชตั้งแต่อายุ10 กว่าขวบเจอเงินเยอะๆมันเป๋ คนเรามันมีสิทธิ์ที่มันจะเป๋ได้หมดแหละ มันหาง่ายไงมันได้เงินง่ายไง นะครับเมื่อได้เงินง่ายเมื่อได้ใช้ง่ายมันก็โอ้โหมันเลยแหละทีนี้บันเทิง จากที่จะทำประโยชน์ให้กับวัดให้กับสังคมกูประโยชน์ส่วนตัวล้วนๆนะ โอเค วันนี้ก็มาดูหลวงพ่อคูณกันอีกรุ่นหนึ่งเพื่อนๆที่เกริ่นไว้แล้วแหละนะเห็นไหมผมชอบเหรียญนี้คือมันคลาสสิกดิ เห็นไหมลงยาแล้วหลวงพ่อนั่งยองๆนะแล้วดีไซน์เขาออกแบบสวยนะรุ่นนี้นะ ดีไซน์ก็สวยนะครับเขาเรียกว่ารุ่นอะไร นะ เขาเรียกว่ารุ่นพรปีใหม่อ่ะรุ่นพรปีใหม่ นะเห็นไหมเห็นไหม ให้ขายดีมีกำไรอย่าได้ขาดทุน นะครับนี่ผมว่านะ คนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้านะเอาไปห้อยนะ เอาไปใช้เนี่ยผมว่านะน่าจะเป็นมงคลอย่างยิ่งเลยนะพ่อค้าแม่ค้านะคนที่ขายของอ่ะในตลาดหรือในอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นคำอวยพรที่แบบ นะ เป็นคำอวยพรที่แบบว่าน่าเอาไปใช้อ่ะ นะครับเผื่อใส่ไปแล้วรวยอ่ะนะเป็นคำของเกจิอาจารย์ เป็นเขาเรียกว่าอะไร วาจาศักดิ์สิทธิ์อ่ะ นะครับ นะเพื่อนๆก็จำพิมพ์จำหน้าจำรูปลักษณ์ของเหรียญนะจำกายภาพที่ผมบอกทุกคนดูภาพเป็นอยู่แล้ว แต่ขอแนะนำแค่แนะนำให้รู้ว่าเนี่ยคือ เหรียญรุ่นนี้รุ่นนี้นะครับ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้เพื่อนๆมันจะได้ไม่ยาวไปนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ